กินรส
นี่ไง
หมดเลยว้า นี่พี่น้อง เบอร์อะไรก็ไม่รู้
ถ้าเป็นบ้านเราก็เบอร์สี่
เบอร์สีเลยเหรอ่ะ ใช่ว่าไอ้ใหญ่กว่าไอ้ไข่นกกระทาหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย
ก็ว่าไป
<laughs> พี่น้องอันเนี้ย190 บาทพี่น้อง191 บาท30 หน่วยแผงหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้ได้เมนูส้มตำไข่เจียวหอมๆเลยพี่น้องไข่เจียวนี่คอยใส่ทั้งกระเทียมนะทั้ง หัวหอมแดง <laughs> ใส่ไปเบิดเลยว่าแต่อันมันหอมพี่น้อง มากินแซ่บๆกันพี่น้อง กินไหม มีเมนูอะไรให้กินก็กินไป
ข้าวสวย จ้ากินข้าวด้วยกันนะจ้า
เมนูอย่างก็เสียเบอร์ว่าจะหิว เป็นบอเธอ
กินได้หมดแล้วว่าจะคุณยายทำให้กิน
กินรวดงั้นมอมี่ตัวเลือกเธอกินได้แค่นี้มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ มันโมแมนอยู่บ้านเฮา ถ้าอยู่บ้านเราเราเลือกกินได้อยู่
เลือกมากก็เบื่ออีก มีให้เลือกเยอะเกินไง
ประกอบ ปลาน้อยกินปะปลา
อืม หน่อย
ตำแซ่บปะแซ่บจ้ะ
ครับ
ส้มตำอร่อยมาก
อืม มีแรงทำงาน
หมกฮุงด้วยใช่ไหมล่ะพี่น้อง หมกฮุงหน่อย
มีแรงทำงานเลย
ไม่ค่อยมีไม่กินปลาร้าใช่ไหม สลัดผักมันไม่ใช่สลัดคอสเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวผักอะไร ผักอีหยังพี่น้อง
ผักเขียว ทำไมขายที่ทำไมเขาใหญ่ดีแก
กินรส
นี่ไง
หมดเลย หมดเลยว้า เป็นแต่เลี้ยงยากอะ กินไข่หลาย
อร่อย
แบบ เมืองส้มตำเลยพี่น้อง ส้มตำซอยเส้นแบบนี้อร่อย เส้นแย่ๆบ่ไหว
เส้นใหญ่ๆทีดี เขาจะได้รู้ว่าเรามีเส้นมีสาย
รู้สึกไง
<laughs> จะตื้นปะ
เส้นมีขาดขาดกับบ่
ขนาดขี้เหร่ขี้เหร่จังสิก็มีอยู่เด้อแข่งกันได้
ต่างมาก็น้ำส้มตำที่เฮียเสียดาย น้ำแซ่บน้ำนัวเนี่ยนะเธอ
รส
ไข่เจียว
อร่อย
ส้มตำแซ่บอะ ไข่เจียวก็อร่อย
นี่ไง กินกับไข่เข้ากันเข้ากันเนี่ย นี่ คำโตๆแบบนี้ไปเลย
ไหน แซ่บผัก ส้มตำเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย กินกับเบื่อจักเทื่อเดี๋ยวจะว่ากินบ่อยก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเบิดเร็วสมบูรณ์ เดือนหนึ่งจะได้ไปลูดูสักทีหนึ่งนะห้างลูดู บางทีไปก็ไม่มีนะมะละกอไม่เจอ ของเบิด ได้ถั่วมาอย่างเงี้ยถั่วก็เอาไว้นานไม่ได้มันจะช้ำ
เวลาไปวันนี้จะซื้อถั่วฝักยาวแบบที่เขาแช่ฟิตไหมเหรอ
มาใหม่
เอาไว้ผัดกินเนี่ย ผัดใส่พริกแกงไง
พริกแกงก็มีอยู่สองถุงเลย
ตำเอาก็ได้
นะ พริกสดก็ได้เนี่ย เนาะ ผัดพริกสดก็ได้ถั่วฝักยาว
อืม
อ่างปลา
กระเทียม เป็นเม็ดเยอะ
กระเทียมอะไรจะแข็งขนาดนั้น เธอจะกินเยอะนะส้มตำอ่ะ จะหมด
พุ่น บอกแข่งจังไหนกระเทียมเป็นเม็ดบางใหญ่นึง
เพราะใส่ไข่เจียวเนาะ
ทำให้คนที่มันไม่ชอบกระเทียมอยู่แล้วไง <laughs>
ฉันเป็นคนที่ชอบกระเทียม ชอบกินกระเทียมมาก
น่าอยู่ด้วยกันได้เนาะ
ใส่กับข้าว ทุกอย่างเลย ยิ่งผัดยิ่งใส่เยอะ แต่ว่าไม่พร้อมเดี๋ยว มากินกระเทียม
แล้วทำไมไม่กินข้าวไปเลยล่ะ
มันก็ไม่ใช่แนวกินกับข้าวเนาะ แนวใส่กับข้าวกิน ไข่สิเบิดอ่ะ พะน้ำตำบักหุ่งอยู่เท่าไหร่ น้ำส้มตำอร่อยมาก ราดไป
ใช่สิถ้าฉันกินเนื้อไม่ได้แล้วนี่มันจะหมด
เอาไปกินเที่ยงเลยเถอะ ไข่ที่ประเทศโอมานแพงกว่าบ้านเรานะพี่น้อง บ้านเรา135 145แล้วแผงหนึ่งเนาะ เบอร์ก็ใหญ่พอสมควรอยู่เด้ แต่ที่นี่เบอร์เล็กพี่น้องเบอร์เล็ก30หน่วยเหมือนกันหนึ่งแผงเหมือนกันแต่ว่าราคา191 บาท หน่วยน้อยๆพี่น้อง ที่เปิดให้เบิ่ง ไม่ให้เบิ่งเลย นี่พี่น้อง เบอร์อะไรก็ไม่รู้
ถ้าเป็นบ้านเราก็เบอร์สี่
เบอร์สีเลยอ่ะ ใช่ว่าไอ้ใหญ่กว่าไอ้ไข่นกกระทาหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย
ก็ว่าไป
<laughs> พี่น้องอันเนี้ย190 บาทพี่น้อง191 บาท30หน่วยแพงหนึ่งแพงกว่าบาทเท่า ไข่แพงอยู่แต่ว่าอย่างอื่นก็ราคาก็โอเค นะ แต่ไข่เนี่ยแพงอยู่ แต่ทุกอย่างก็โอเคอยู่ราคาซื้อได้แต่ต้องได้อยู่เหมือนกัน
แต่ต้องทุกอย่างว่าจะมีเงิน
แมนอยู่ แต่ต้องได้ทุกอย่างขอให้มีเงิน แบบ ช่วงไหน
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำหน้าแบบนี้ว่ะ
เอ็นะ
หน้าไหว้หลังหลอกนะเธอ มีกล่องนี่น่ะ กล่องนี่น่ะหน้าไหว้หลังหลอก
แบบ กินมาดิ
กินเยอะแท้ไก่น่ะ
มันจะกว่าว่าตักไปเครื่องจานอยู่ เดี๋ยวเขาตักทีละหน่อยหาว่าเขากินเยอะ
มันซิมอนแล้วนั่น
พอแล้ว พอดีเธอสองคำ
ต้องฉันมาตัดลำบากไง ยกแผ่นมาเลย
ไม่ยกจานไปเลยละจ๊ะ จะได้หมดทีเดียวไปเลย
เดี๋ยวไม่ได้กินเที่ยง <laughs> นั้นในจานยังมาหมด กินก็กินแล้วมามองในจานอยู่
ครับครับ เป็นส้มตำที่อร่อยมาก
ยังไม่หยิบมากินอีก
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยพี่น้องแค่ฝนที่ตกแต่ในเมืองอะไรนะตกแล้วอ่ะ
นี่ก็ไม่
โอมานนะฝนตกน้ำจึงเลย
น้องสาย
แต่ในตัวเมืองแล้วก็
น้องก็จะไปทำข้าวต่ออย่าพูดมาก
กาตาร์กับอันประเทศกาตาร์กับน้ำฝนตกให้พี่น้อง น้ำจึงอยู่เห็นในคลิปมูคนไทยมากเบิ่ง แล้วมันนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านกับน้องหมูอ้วนเลยเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์นะแชร์ซอยนี้ เพื่อเปิดการมองเห็น
การมองเห็นเยอะๆหมูจะได้มีตังค์มาซื้อไข่กิน
เอาไม่ทำ บ้านเฮาหนาวแล้วการรักษาสุขภาพเด้อบางพื้นที่ก็ฝนตกนะหน้าหนาวแต่ฝนตกบ้านเราไหมการรักษาสุขภาพด้วยนะครับอาบน้ำอาบท่าอาบน้ำอุ่นเด้อบ่ได้บ่อาบ บ่มีน้ำอุ่นอาบก็ต้มน้ำอาบเอาคันบ่อาบน้ำมันสิเหม็นกุยเลยพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า